สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 เมษายน 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็ถูกหวยลาวอีกแล้วนะคะ โอ้ยถูก 69 นะคะ แล้วก็วิ่ง 9 บน 9 ล่างนะคะโอ้ยอันนี้ช้างนะคะ ช้างที่อนุสาวรีย์นะคะ เมื่อเย็นนั่งรถผ่านนะคะ ก็จะเจอช้างนะคะ ถ้าเจอช้างแบบนี้นะคะ เขาบอกกับดร.แต๋วเลยนะคะ ว่าให้ซื้อเลข 9 นะคะ ดร.แต๋วก็ซื้อเลข 9 นะคะ เห็นไหมคะช้าง ถ้าเห็นแบบนี้ดร.แต๋วรู้ทันทีเลยว่าต้องมีโชคนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือช้างนะคะ ช้างก็คือเลข 9 นะคะ เลยวิ่ง 9 บน 9 ล่างนะคะ แล้วก็รูด 9 นะคะ ก็เลยได้ถูกหมดเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็รับเงินประมาณครึ่งหมื่นนะคะ ครึ่งหมื่นนะคะสำหรับเล็กๆน้อยๆนะคะ หวยลาว แล้วดร.แต๋วก็เจอตัวเงินตัวทองนะวันนี้เจอตัวเงินตัวทอง วันนี้เจอนก นกก็คือ 6 นะคะ นกก็คือ 6หวยลาวก็จะมี 6 9 9 0 นกก็คือ 6 นะคะ นกก็คือวิหกก็จะมี 6 นะคะ แล้ววันนี้ก็เจอตัวเงินตัวทองอีกตัวหนึ่งนะ เมื่อวานเจอตัวหนึ่งแล้ว
เอาสิ
แต่คราวนี้เนี่ยลุ้นอยู่
ขึ้นมาขึ้นมา
นางก็ไม่ขึ้นสักที นางก็ขึ้นไม่ได้ตัวเนี้ยเนาะ
ขึ้นมาเลย
สงสาร แต่ก็ต้องรีบกลับบ้าน
เอาขึ้นมาสิ
ไม่ได้ช่วยเลยเนาะแต่นกก็ไม่ได้ช่วยอีกกันแหละ แต่ก็ได้
ไม่ยอมขึ้น
<laughs> ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะ เราเป็นผู้หญิงอะ ไม่งั้นก็คงจะกระโดดเนี่ยมีนกเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยซ้ายมือนะ นกตกลงไปนะ นกก็คือ 6แล้วก็นั่นตัวเงินตัวทอง เจอตัวเงินตัวทองนะคะ เป็นสัตว์ที่บอกลางบอกเหตุได้แม่นยำที่สุดเลยนะ ถ้าใครเจอตัวเงินตัวทองอ่ะ เตรียมตัวยิ้มมุมปากได้เลยนะ ต้องมีโชคแน่นอน เพราะว่าตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ที่บอกลางบอกเหตุที่แม่นยำที่สุดนะ เหมือนแบบที่เขาขึ้นรถดร.แต๋วนะ แล้วสัก2 สัปดาห์ถัดมารถยนต์ดร.แต๋วก็หายอ่ะ ตัวเงินตัวทองขึ้นนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ได้ว่าเขานะ แต่เป็นเรื่องที่ดีเนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าไม่เอาตัวเงินตัวทองขึ้นรถอ่ะ ไม่เอาตัวเงินตัวทองไปปล่อย เพราะว่าดร.แต๋วซื้อไว้100เพราะว่าคนจะเอาไปขายอ่ะ คนจะไปฆ่ากินเหล้าไง ดร.แต๋วก็เลยซื้อเขา100แล้วหลังจากนั้นก็ ให้เขาอุ้มเนี่ยใหญ่มากเลยขึ้นรถแจ๊สนะคะ รถแจ๊สแล้วก็เอาไปปล่อยที่ สนามกอล์ฟจิรประวัตินครสวรรค์นะคะเนี่ยใหญ่แบบนี้ใหญ่กว่านี้อีกเพราะว่ามันเหมือนจระเข้เลยนะ แล้วก็อุ้มขึ้นรถ2 สัปดาห์เท่านั้นแหละค่ะรถยนต์หาย <laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้ว่าตัวเงินตัวทอง แต่เป็นเพราะว่าถ้าสมมติเราไม่รถยนต์ไม่หายเราอาจจะตายก็ได้เนาะให้รถยนต์หายดีกว่าเนาะ รถยนต์หายดีกว่ารถยนต์ทะเบียน6191 ของดร.แต๋วนะคะ รถยนต์ก็ถูกขโมยไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า สวยนางจะเอามือไว้ข้างหลังอ่ะ นางจะเอามือไพล่หลังนะ สวยงามมากเลยนะคะ คราวที่แล้วที่เห็นตัวเงินตัวทองอยู่กับ
สุดสวยสุดสวยสุดสวย สุดสวย
ปลาเผือกนะคะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะปลาดุกเผือกอะแล้วปรากฏว่าถูกหวยซะตอนที่เจอปลาเนี่ย ถูกหวยแค่50,000นะเจอปลา อะไรนะปลาดุกเผือกอะเจอถูกหวยแค่50,000แต่พอเจอตัวเงินตัวทองตัวใหญ่กว่า ปลาอุ้ยถูกตั้ง700,000ว้ายซื้อดูสิเนี่ย ตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาเป็นตัวที่ให้โชคแท้ๆเลยนะ ขอบอกใครอย่าไปว่าเขานะ กรุณา เรียกว่าถ้าเจอตัวเงินตัวทองเมื่อไหร่นะ ยิ้มมุมปากเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะ ก่อนที่จะเล่าความฝันในงวดถัดไปนะดร.แต๋วรู้แล้วนะว่าคำตอบคืออะไรนะ คลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะดร.แต๋วชอบ ตัวเงินตัวทองจ้ะเป็นเพราะดร.แต๋วเป็นตัวเงินตัวทอง